นี่มาดูพะแนง พะแนงไก่ข่อยพี่น้อง พะแนงไก่ข่อยสูตร สูตรแบบว่า มันก็บ่แม่นสูตร <laughs> มันก็สูตรข่อยนี่ล่ะ คือแบบข่อยเฮ็ด เอ่อ ข่อยสิไปเลี้ยงหมู่เนาะ ถ้าเกิดข่อยเฮ็ดพะแนงที่ว่าใส่แต่เนื้ออย่างเดียวแล้วก็ใส่อั่น อ่า อิหยังเกาะ ไอ้ใบบักกูดซอยส่ำนั้นเนาะ รับรองว่าเลี้ยงยี่สิบคนไม่พอกินค่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยเฮ็ดหม้อบักใหญ่แล้วก็ข่อยก็ใส่ผักลงไปเนาะ ผักข่อยก็ใส่มีแครอทมีอั่น อ่า อิหยังนี่ อิหยังฮึ ภาษาไทยเอิ้นอิหยังน้อ อ่า หน่อไม้ เออ จำบ่ได้ หน่อไม้ มีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ด เห็ด เห็ด เอ่อ เห็ดคาโยเฮ่น ข่อยไปเก็บ ไอ้ บ่แม่นข่อยไปเก็บ เห็ดคาโยเฮ่นที่ว่าหมู่ไปเก็บมาฝากเนาะ คือยายน้อยยายเล็กเลาไปเก็บมาแล้วก็เลาก็เอามาฝาก ข่อยก็เลยเอามาต้ม โอ๊ยเหี่ย เดี๋ยวเด้อ ข่อยก็เลยมาต้มใส่จั่งซี้นะ ข่อยสิบอกว่าแซ่บมากพี่น้อง เฮ็ด อ่า สูตรแบบว่า สูตรที่ว่าร้านไทยเขาเฮ็ดขายเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใส่แต่เนื้ออย่างเดียวมัน มัน มันก็ เอ่อ มันก็บ่น่ากินจั่งซี้แหม แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่อันนี้ลงไป ใส่เห็ด ใส่ผัก ใส่อันนี้ แต่ว่าเห็ดนี่ข่อยเอาไปลวกมาแล้วเด้อ เห็ดนี่ข่อยเอาไปลวกมาแล้ว มันก็เลยแบบ แบบบ่ต้องแบบว่า เอ่อ รอให้มันสุกจั่งซี้นะ เราก็ใส่ เราก็ พอใส่แล้วเราก็ ข่อยก็สิปิดฝาค้างไว้ยามคืนเนาะ เพราะว่าข่อยก็ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปเลี้ยงหมู่มื้ออื่น อ่า ตามนี้นะคะ นี่คือ ต้มหม้อแกงใหญ่ๆของค่อยเสร็จแล้ว พะแนง พะแนงหมูแหละ แต่ว่าข่อยดัดแปลงใส่ผักลงไปเนาะ เพราะว่าเราเลี้ยงเพื่อนเกือบยี่สิบคนน่ะ เออ ข้างเทิงหกเจ็ด ข้างล่างสิบ แล้วก็แม่ครัวอีกสี่ห้าคนซี้นะ แล้วก็รวมนักเรียนอีกซี้นะ เกือบยี่สิบคนน่ะ ยี่สิบสามสิบคนน่ะเนาะ อ่า โอเคค่ะ แล้วก็หุงข้าวร้อนๆสวยๆ แค่นี้ล่ะค่ะ เป็นอาหาร เอ่อ อิหยังก็ไอ้ tradition ของเฮาเนาะ เมนูง่ายๆค่ะ ตามนี้นะคะ